เคเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ วันนี้มาทำอะไร
รีกล่อง
reset อ่า re กล่อง
ecu
ครับผม
ทีนี้ขั้นแรกเขาให้ทำแล้วดับเครื่องนะครับ
ดับเครื่องแล้ว
แล้วก็ถอดขั้วลบ นี่คือขั้วลบ มันจะดูดไหมพี่
ไม่ดูด ไม่ดูด
ขั้วลบไม่ดูดเหรอ
ไม่ดูดขั้วลบก็ไม่ดูดขั้วบวกก็ไม่ดูด
อ๋อนี่นะเรา อ้าวไม่มีไซส์นี้ ใช้นี้ได้ไหม
อ่า อันนี้มีทุกไซส์
อืม ขั้วลบ
รีเซ็ตกล่องได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืมอืม งัดขึ้นไงเนี่ย
งัดงัดเลยงัดเลย
งัดเลยงัดไม่ขึ้น
อ่า เดี๋ยวเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธถ่ายมาให้
มันอาจจะต้องเคาะเคาะ
เออมันต้องมีบีบเคาะ ถ้าเรื่องถอดแบต
อ่าถอดแล้ว
ถ้าเรื่องถอดแบตนี่บอกผมเลยผมชิน
อ่าถอดเรียบร้อย อ่าพักไว้ก่อนอ่าจากนั้นนะครับ
ต่อไป จากนั้นปุ๊บ
ไปไว้ตรงไหนมันไม่ไม่มาใกล้ดิ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
นี่แล้วกัน อ่ะจากนั้น
จากนั้น อ่า เปิดตำราก่อน
เพราะเราเซียนมากเราดูตำราทำเลย
เปิดตำราทำก่อน
บิดกุญแจที่ออนอ่าแล้วเปิดไฟหน้าทิ้งไว้สักสิบนาที
อ๋อ โอเค อ่ะ เชิญคุณเอิร์ธเชิญครับ
อ่ากุญแจที่ออนกัน
อ่า
นี่ใช่ไหมแล้วก็เปิดไฟหน้า เขาบอกว่าเปิดเนี่ยไฟหน้ามันไม่ติดหรอกแต่ว่ามันก็จะกินไฟเราไปเรื่อย
โอเค อ่า กินไฟไปเรื่อย
ๆก็
ก็คือตอนเนี้ยแบตมันอยู่แบตไอไฟไดชาร์จอะหมด ล้างเลยล้างล้างไฟไดชาร์จใช่
ใช่
อ่า
เออใช่
ล้างไฟไดชาร์จ เพื่อให้มันลืมค่า
อืม
อ่า ลืมค่า
เดี๋ยวนะช่วงนี้ก็ รอ
รอ อ่ารอรอรอ
อ่ารอกัน
รอเท่าไหร่เท่าไหร่
สิบนาที
เดี๋ยวสิพักก่อน เดี๋ยวแบตหมด
พักก่อน
โอเค เราคุยเราคุยสัพเพเหระก่อนก็ได้นะ
ฮะ
คุยสัพเพเหระก็ได้เออ
อ่าได้เดี๋ยวดูซิว่า อะไรเดี๋ยวพี่
อะไรดีอ่ะ เออ นี่วันก่อน เดี๋ยวก่อนนี่ วันก่อนเขาคุยเรื่องกล่องแดง
กล่องแดง
เออ ก็เลยตอนแรกคุย นี่เห็นเขาคุยเรื่องอะไร
กล่องกองไฟ
กล่องกองไฟ กับไอ้นี่กับน้ำมันหัวเชื้อ
อ่า อ่ากล่อง
เออเออ
ของกองไฟเนี่ย ถ้าเราเป็น อ่านักร้องแล้วใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยนะมันจะทำ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นดนตรีแล้ว
<laughs> มันก็จะทำให้ไฟมันนิ่งขึ้นอ่ะมันเกี่ยวกันเกี่ยวกันได้อยู่
ใช่ไหม เออ มันก็มีมีผลมีผลทำให้รถทำให้รถดีขึ้นนะเออ
มีผลนะอย่างถ้าเราไปเล่นกีตาร์ที่ไหนเสียงจี่มากหอนมากเนี่ย
อ่า แล้วก็เอากล่องกองไฟตัวเนี้ยไปต่อ <laughs>
เอากองไฟไปต่อ ต่างจังหวัดเนี่ยไฟไม่นิ่งไง
เออเออ
โดนประจำ
เอ้ยวันเอ้ย เอาจริง เอาจริงได้ได้ปะ
มันมีกล่องมันพี่
อ๋อเหรอ
อ่าของดนตรีเนี่ยมีมันมีกล่องมันอยู่
อ๋อ
เป็นมันพ่วงกับ ดี ไอ แหละพ่วงกับ ดี ไอ Box
อ่าฮะ
อ่านี้มาดูกันรถพี่ต้นทำอะไรบ้างแล้ว
อ่า
คันนี้
นี่ที่ทำที่ทำแล้วดีขึ้นใช่ ก็เปลี่ยนใส่หัวเทียน
หัวเทียนนี่อ่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยสายกับ
เปลี่ยนใส่หัวเทียนนะ เปลี่ยนชุดเลย
สายกับตัวหัวเทียน
อ่าแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศคือคือเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแล้วดีขึ้นเลยอะ แบบไม่น่าเชื่อ
ของพื้นๆที่ต้องเปลี่ยนนะ
ใช่ใช่
ก็ยางแท่นเครื่องยางแท่นเครื่องคันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
f ยี่สิบสอง บี Accord ตาเพชร
อ่าฮะ
อ่า โอเคเราขวางเข้าไปนะเราจะขวางเขาหรือเปล่า
พอเขามาจอดนี่ใช่ปะขยับก็ได้
มันต้องต่อเข้าแบตดิพี่
ถอยถอยลุนเลยลุนถอยเลย
เข็นดีกว่านะ
ใช่เข็นเลย